วันนี้นะคะจะมาเป็นหัวข้อการลำดับชั้นหินนะคะ ซึ่งเป็นหัวข้อเรื่องหนึ่งที่อยู่ในบทของธรณีประวัตินะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยว่าการลำดับชั้นหินมีรายละเอียดเป็นยังไงนะคะ อ่ะเริ่มแรกนะคะ การลำดับชั้นหินเนี่ยมันสามารถอธิบายความเป็นมาของพื้นที่ในอดีตได้นะคะ เนื่องจากว่าการตกตะกอนของอินทรีย์วัตถุสะสมตัวเป็นชั้นๆ เมื่อเวลาผ่านไปหลายล้านปีนะคะ ชั้นตะกอนก็จะแข็งตัวกลายเป็นหินตะกอนเกิดขึ้นนะคะ อ่ะดังภาพตัวอย่างนะคะ ก็จะสังเกตเห็นว่ามันมีการลำดับเป็นชั้นๆ แล้วแต่ว่าเอ่อมีองค์ประกอบเอ่อของแร่ธาตุอะไรสะสมตัวกันออกมานะคะ ต่อไปนะคะ นิโคลัส สตีโนนะคะ อันนี้เป็น บิดาแห่งธรณีวิทยาเลยก็ว่าได้นะคะ นิโคลัส สตีโนก็กล่าวว่าเมื่อเราพบเห็นตะกอนของหินตะกอนหรือหินภูเขาไฟวางตัวเป็นชั้นๆ หินที่แก่กว่าหรืออายุมากนะคะ จะอยู่ด้านล่าง ส่วนหินที่มีอายุน้อยอายุอ่อนกว่าก็จะอยู่ด้านบน มันจะเรียงแบบนี้เสมอนะคะ ถ้าบริเวณนั้นไม่ถูกรบกวน โดยกระบวนการธรณีแปรสัณฐานก็ก็คืออะไร ก็คือ ก็คือว่าการเรียงปกติเนี่ย ถ้าไม่ถูกรบกวนเนี่ย เขาก็จะเรียงไปเรื่อยๆนะคะ ด้านล่างก็จะเป็นหินที่เก่าหรืออายุมากนั่นเอง ด้านบนก็จะเป็นหินที่อายุน้อยหรือหินใหม่นั่นเอง นะคะ ถ้าไม่โดนรบกวนก็จะเรียงเป็นชั้นอย่างนี้แหละนะคะ ต่อไปนะคะ สตีโนก็เลยเสนอหลักการพื้นฐานในการจัดลำดับหน่วยของชั้นหินตามตำแหน่งของชั้นและก็ลำดับอายุของชั้นหิน โดยเรียกว่าการลำดับชั้นหิน ซึ่งสตีโนเนี่ยออกมาเป็นกฎ เป็นกฎของการลำดับชั้นหินนะคะ แล้วก็ให้ แยกย่อยกฎการลำดับชั้นหินออกเป็นสามข้อ ข้อแรกก็คือกฎชั้นแนวนอน ข้อที่สองกฎการลำดับชั้น ข้อที่สามนะคะ กฎความสัมพันธ์ของการตัดผ่าน อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูทีละข้อดีกว่าว่าแต่ละกฎมีรายละเอียดยังไง นี่นะคะ เอ่อกฎชั้นแนวนอน กฎชั้นแนวนอนก็คือเขาจะพูดถึงในลักษณะปกติ เนื่องจากโลกเราเนี่ยมีแรงโน้มถ่วงของโลกใช่ไหม เพราะฉะนั้นการเอ่อการเรียงตัว การวางตัวของหินน่ะ มันก็จะวางตัวนะคะ วางตัวขนานกันในแนวนอน ก็คืออย่างเช่นภาพนี้นะคะ ก็คือชั้นที่หนึ่งก็วางตัวนะคะ พอมีชั้นที่สองที่เป็นหินที่มีลักษณะเอ่อ แตกต่างกันนะคะ ก็จะวางตัวต่อเนื่องกันในแนวนอนนะคะ ขนานกันนะคะ ส่วนชั้นถัดมาก็จะขนานกันแนวนอนขนานกันแบบนี้ นี่คือมีอิทธิพลของแรงโน้มถ่วงโลกนะคะ ทำให้เป็นกฎชั้นแนวนอนในการเรียงตัวในการลำดับชั้นหินนะคะ แต่ละชั้น อ่ะ นี่คือภาพตัวอย่างนี่จะเห็นไหม เห็นว่าเนี่ยมีการเรียงกันนะคะ มีการเรียงกันเป็นชั้นๆชั้นๆขึ้นไปนะคะ นี่คือกฎชั้นแนวนอนนะ ต่อไปกฎข้อที่สองนะคะ อืม กฎการลำดับชั้น กฎการลำดับชั้นก็คืออธิบายว่าหินที่มีอายุมากที่สุดก็จะอยู่ด้านล่าง นี่คืออายุมากที่สุดหรือหินเก่านั่นเองนะคะ ส่วนหินที่ทับถมอยู่บนสุด อันนี้ก็จะเป็นหินที่มีอายุน้อยที่สุดนะคะ อายุน้อยที่สุดหรือหินใหม่นั่นเอง นะ เออ ก็จะวางตัวกันเป็นลำดับแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ภาพตัวอย่าง ภาพจริงนี่ หินอายุมากก็จะอยู่ด้านล่างนะคะ ส่วนด้านบนก็จะเป็นหินอายุน้อย นะคะ ต่อไป กฎข้อที่สาม กฎความสัมพันธ์การตัดผ่านนะคะ ในกรณีที่ที่มีสิ่งแปลกปลอมมีอะไรก็ตาม นะคะ มาทำให้การลำดับชั้นหินเปลี่ยนแปลงไป อย่างเช่นกรณีนี้คือ คือมีรอยแตกรอยแยกแล้วมีแมกมา แมกมาก็คือหินหนืด ดันขึ้นมาแทรกตรงรอยแตกรอยแยก นะคะ มันก็จะเหมือนมีการตัดผ่านหินเกิดขึ้นนะคะ ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เอ่อเราสามารถเทียบเคียงอายุของหินได้ต่างจากเดิม ก็อย่างเช่น เราให้หมายเลขหนึ่งคือหินอายุมาก ที่สุดนะคะ หมายเลขสอง มากอายุมากรองลงมา หมายเลขสามอายุมากรองลงมา คราวนี้ พอหนึ่ง สอง สามเรียงตัวกันอย่างนี้ มีแมกมาตัดผ่านขึ้นมา และก็แมกมาเนี่ยเย็นตัวลงกลายเป็นหินนะคะ มันก็จะกลายเป็นบริเวณแมกมาตัดผ่านเนี่ยคือ เก่าอันดับที่สี่ นะคะ ส่วนใหม่ที่สุดก็จะเป็นชั้นที่สีเหลืองเนี่ย อันนี้คือหินที่อายุน้อยที่สุดให้เป็นลำดับห้า เพราะอะไรถึงหิน เอ่ออายุน้อยที่สุดก็ดูเลยว่าเนี่ยเห็นไหมมันปิดทับ ปิดทับบริเวณแมกมานะคะ ปิดทับบริเวณแมกมาบริเวณ เอ่อแมกมาไม่ไม่ได้ขึ้นไปแทรกชั้นนี้นะคะ ชั้นนี้มีการปิดทับแสดงว่าชั้นนี้จะต้องใหม่กว่า นี่ก็คือกฎความสัมพันธ์ของการตัดผ่านก็คือมีรอยเลื่อนมีเอ่อ หินอื่นๆเข้ามาแทรกนะคะ นี่คือกฎการลำดับชั้นหินของนิโคลัส สตีโน ต่อไป อขอลงรายละเอียดเกี่ยวกับการลำดับชั้นหินนะคะ ว่าถ้าหินมีการเรียงตัวซ้อนกันเนี่ย มันจะมีการเรียงตัวซ้อนกันในกรณีไหนบ้างนะคะอลองมาดู การลำดับชั้นหิน การซ้อนกันนะคะ ก็คือซ้อนกันในแนวราบนะซ้อนกันในแนวราบ ก็คือปกติเลยซ้อนกันในแนวราบก็ เป็นไง วางตัวเป็นชั้นๆนะคะ แต่ละชั้นก็วางตัวในแนวราบ หินชุดใหม่มีอายุน้อยกว่า ก็จะอยู่บนหินชุดเก่าและก็วางตัวแนวราบขนานไปกับแนวเดิมนะคะก็เป็นอย่างภาพนี่เห็นไหมหินเก่าก็จะอยู่ล่างสุดนะคะแล้วก็ ใหม่ ยิ่งอายุน้อยก็จะอยู่ด้านบนก็วางตัวกันไปในแนวราบนะคะภาพตัวอย่างก็จะเป็นดินดานหินปูนหินกรวดมนหินทรายเนี่ยซ้อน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 กันนะคะอายุมากก็จะอยู่ล่างภาพจริงก็อย่างภาพนี้ที่ยกตัวอย่างไปแล้วนะคะหินที่อายุมากก็จะอยู่ด้านล่างหินที่อายุน้อยก็จะเรียงตัวในแนวราบอยู่ด้านบนนะคะต่อไปการลำดับชั้น ที่ มีการเปลี่ยนรูปนะคะเปลี่ยนรูปเนื่องมาจากอะไรเอ่อตอนแรกมันวางตัวในแนวราบนะถ้าไม่มีอะไรมากระทำมันนะคะแต่ถ้า เอ่อมีแรงมากระทำต่อชั้นหินแรงที่กระทำต่อชั้นหินเราจะเรียกว่ามีความเค้น ถ้ามีความเค้นปุ๊บการเปลี่ยนรูปก็จะเกิดขึ้นภายหลัง นะคะก็คือมันวางตัวในแนวราบแหละพอมีความเค้นมากระทำจากแนวราบมันก็จะเปลี่ยนรูปเปลี่ยนรูปรูปแบบไหนได้บ้างก็คือ คดโค้ง หินมีการเทหินมีการเหลื่อมกันหินมีรอยเลื่อนเกิดขึ้น นะคะแต่ยังคงคอนเซปต์ว่าชั้นล่างจะเป็นหินอายุมากแล้วก็ชั้นบนก็จะเป็นหินที่มีอายุน้อยอ่ะเราลองมาดูว่าหินเนี่ยมันมีการเปลี่ยนรูป เป็นยังไงนี่เห็นไหม อย่างภาพนี้นะคะก็เหมือนมีแรงมากระทำเนาะ มันก็ทำให้หินเนี่ยเปลี่ยนรูปมาเป็นรูปแบบเหมือนคล้ายตัว วี ในแนวข้างใช่ไหมคะอย่างภาพที่สองอันนี้ก็ แทนที่จะเรียงกันแนวราบตามปกติแต่ว่าก็มีการแตกหักนะคะมีการโดนบีบโดนอัดนะคะเนื่องจากแรงกดทับนะคะต่อไปอขอตัวอย่างอีกหนึ่งภาพ นี่นะคะก็จะเป็นแบบนี้อันนี้ก็เป็นไงเหมือน มันโดนบีบใช่ไหมเหมือนมันโดนบีบจากสองฝั่งเนี่ยทำให้ตรงกลางตรงนี้มีการ คดโค้งเป็นรอยคดโค้งเกิดขึ้นนะคะ อ่านี่ก็คือการลำดับชั้นที่ที่มีการเปลี่ยนรูปเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะต่อไป การลำดับชั้นที่มีการแทรกตัวของหินก็อย่างที่บอกไปนะคะก็คือแมกมาเนี่ยแทรกเข้ามาตามรอยแตกรอยแยกถ้าแทรกแล้วยังคงอยู่ภายใน ภายในก็คืออยู่ระหว่างชั้นหินเนี่ยเห็นไหมข้างบนหินปูนข้างล่างดินดานอย่างเงี้ยเขาจะเรียกว่าเป็น แมกมาถ้าเย็นตัวลงเป็นหินมันจะเป็นหินอัคนีนะคะถ้ามันมาแทรกตัวระหว่างชั้นหินเขาจะเรียกว่าหินอัคนีแทรกซ้อน แต่ถ้ามันดันขึ้นมาถึงพื้นนะคะเขาจะเรียกว่าหินอัคนีพุ นะคะก็คือมาเย็นตัวบนพื้นอ่าอันนี้คือการแทรกตัวของหินนะคะ คราวนี้เดี๋ยวเราไปดูรูปต่อไป อ่าเดี๋ยวเอาปากกาออกก่อนเนาะ นี่รูปต่อไปนะคะอันนี้ก็แสดงให้เห็นว่าเอ่อหินอัคนีเนี่ยมันมีการแทรกตัวนะคะหินอัคนีมีการแทรกตัว ขึ้นมาซึ่งคำศัพท์หินอัคนีที่แทรกตัวขึ้นมาเนี่ย ขึ้นมาแทรกระหว่างหินอื่นๆเนี่ยเขาจะเรียกว่าพนัง ถ้าพนังไปอยู่เหมือนเหมือนกิ่งไม้อย่างเงี้ยนะคะเหมือนกิ่งไม้อย่างเงี้ยพนัง แทรกออกไปแตกแขนงออกไปแบบเนี้ยเขาจะเรียกว่าพนังแทรกชั้น นี่นะคะพนังแทรกชั้นอ่ะนี่ก็เป็นลักษณะของการแทรกตัวของหินนะคะเดี๋ยว ดูภาพตัวอย่างอยากให้ดูภาพตัวอย่างอีกเยอะๆนี่นี่คือภาพจริงนะคะภาพจริงต้องขอบคุณแหล่งที่มาด้วยเดี๋ยวจะมีเอกสารอ้างอิงท้ายท้ายเอ่อ PowerPoint นะคะ นี่คือแทรกตัวขึ้นมานะคะหินเดิมเนี่ยเขามีการเรียงกัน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 แต่พอมีรอยแตกรอยแยกเนี่ยแมกมาดันตัวขึ้นมาเป็นพนังแล้วก็เย็นตัวเนาะเป็นหินอัคนีนะคะเขาเรียกว่าพนังนะคะนี่จะสังเกตเลยว่ามีการแทรกตัวของหิน นี่ก็เป็นปัจจัยหนึ่งในการลำดับชั้นหินนะคะ ต่อไป สุดท้ายนะคะ การลำดับชั้นหินก็อาจจะมีกรณีของการเกิดรอยชั้นไม่ต่อเนื่องอามาดูรายละเอียดรอยชั้นไม่ต่อเนื่อง รอยชั้นไม่ต่อเนื่องมันจะเกิดจากชั้นหินขาดหายไปช่วงเวลาหนึ่งนะคะ ชั้นหินจะขาดหายไปช่วงเวลาหนึ่งเรียงต่อกันดีๆแนวราบอยู่ๆช่วงเวลาหนึ่งขาดหายไป แล้วพอมีการต่อมันก็เลยเหมือนเป็น เป็นชั้นที่ที่ไม่ราบเรียบ ต่อกันแบบไม่ได้ราบเรียบนะคะเพราะมันขาดหายไปช่วงเวลาหนึ่งสาเหตุที่ขาดหายเพราะอะไรเพราะมีการสึกกร่อนเกิดขึ้นหรือถูกพัดพา นะคะสึกกร่อนหรือถูกพัดพานะคะพอพอหลังจากสึกกร่อนถูกพัดพาก็จะมีการทับถมตะกอนใหม่นะคะ ตะกอนใหม่ก็แล้วแต่สภาพแวดล้อมที่เกิดขึ้น อย่างเช่น ดูภาพนี้ นี่นะคะภาพนี้นะคะ มีสีขาวแล้วแหละนะคะ สีขาวนั่นก็คือรอยชั้นไม่ต่อเนื่องอ่ะเดี๋ยวครูจะลากอีกสักครั้ง จะเห็นเลยว่ามันเป็นหยัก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 อย่างเงี้ยนี่คือรอยชั้นไม่ต่อเนื่องนะคะเอ่อก็แล้วแต่บริเวณก็ต้องไปศึกษาดูว่าเอ๊ะบริเวณนี้สภาพแวดล้อมสมัยช่วงนั้นเนี่ยมันเป็นยังไงมันมีลมพัด ทำให้หินบริเวณนั้นสึกกร่อนหรือเปล่า นะคะหรือมันโดนน้ำท่วมพัดพาตะกอนไปทำให้บริเวณนั้นมีการสึกกร่อนหรือเปล่าอันนี้ต้องไปดูอีกทีนะคะ อ่าคราวนี้ ก็มีภาพเพิ่มเติมให้ดูหลายๆภาพเนาะจะได้เข้าใจมากขึ้นนี่นะคะตรงเส้นประสีขาวตรงเส้นประสีขาวนั่นก็เป็นร่องรอยที่ให้เห็นว่ามันมีการเกิดรอยชั้นไม่ต่อเนื่องเกิดขึ้น อ่านะคะ จากที่แทนที่จะเรียงกัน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 อย่างเงี้ยแต่ว่าตรงนี้เป็นไงมันมีการเว้าเนาะผิดปกตินะคะมันดูแล้วมันมันไม่ต่อเนื่องอะนะคะนี่ไม่ต่อเนื่องอ่ะภาพต่อไปลบปากกาก่อนนี่นี่นะคะมีการเว้าเข้าไปนะคะเป็นรอยชั้นที่ไม่ต่อเนื่องนะคะสำหรับภาพนี้ส่วนภาพนี้ภาพสุดท้ายนะคะเส้นสีเขียวเนี่ยแสดงให้เห็นถึงรอยชั้นที่ไม่ต่อเนื่องเกิดขึ้นคือชัดเจนมากคือมีการเว้าชัดเจนว่ามันไม่ต่อเนื่องนะคะอ่าต่อไปมาเรามาทดสอบความเข้าใจเกี่ยวกับการลำดับชั้นหินนี่เป็นโจทย์นะคะเสริมนะคะเอ่ออันนี้มีเฉลยให้ดูแล้วแน่นอนก็คือคอนเซปต์ก็คือด้านล่างสุดก็คือหินที่มีอายุมากที่สุดนะคะเอ่อแล้วดูยังไงอ่ะครูจะเรียงเลยนะมากที่สุดให้เป็นหมายเลขหนึ่งอายุมากรองถัดมาเป็นหมายเลขสองถัดมาเป็นสามแล้วถัดมาเป็นสี่นะคะเป็นแบบนี้แล้วอันนี้คือหินที่ใหม่ที่สุดให้เป็นหมายเลขห้าทำไมอ่ะดูยังไงใหม่ที่สุดนักเรียนก็ดูอ่ะอันนี้มันเป็นเหมือนมีการแทรกของหินอัคนีขึ้นมาแล้วขึ้นมาสุดเลยขึ้นมาสุดเลยขึ้นมาจนถึงชั้นที่สี่ด้วยแสดงว่าอันเนี้ยตัดผ่านทุกชั้นเป็นหินที่ใหม่ที่สุดนี่คือวิธีการดูนะคะต่อไปภาพถัดมาถัดมาแน่นอนคือด้านล่างคือต้องเก่าที่สุดเพราะฉะนั้นเรียงจากเก่าไปใหม่ก็ต้องเป็น I เก่านะเก่าไปใหม่นะคะเป็น I แล้วก็อะไรเป็น I B มันมีการเหลื่อมกันใช่ไหม B มีการเหลื่อมกันก็ต้องเป็น B นะคะ B มันทำไมถึงต้องเป็น B เพราะว่า I เป็นฐานแล้ว B มันถัดมาเนาะแล้วก็ F แล้วก็ M นะคะแล้วก็อ่าแล้วก็แล้วก็อะไร H กับ R H กับ R อะไรดีอ่ะอันนี้นะคะจะเห็นว่า H มีการแทรกตัวไปจนถึง R ไปจนถึง R เลยแต่ R ยังมีการปิดทับเพราะฉะนั้นอันนี้ให้เป็น H ก่อนแล้วค่อย R เพราะว่า R มันมีการปิดทับนะคะตรงนี้เนี่ยคำตอบอาจจะสลับได้ไหมอาจจะสลับได้อ่ะดูนะ H กับ R อาจจะสลับกันได้นะคะเพราะอะไรเพราะมันอาจจะเกิดจากอีกกรณีหนึ่งก็คือ R R ปิดทับมาก่อนแต่ S มีการแทรกขึ้นไปแล้วมันขึ้นไปได้ถึงแค่เนี่ยขึ้นไปได้ถึงแค่เนี่ยเออนะคะเพราะว่ามีรอยแตกรอยแยกถึงแค่เนี่ย H อาจจะมาที่หลังก็ได้นะคำตอบอันนี้สองช้อยหลัง H กับ R เนี่ยสามารถสลับกันได้นะคะต่อไปอันนี้อันนี้อะไรก่อนก็ต้องเป็น A ใช่ไหมอยู่ล่างสุดตามด้วย B ตามด้วย C แล้วก็ D ค่ะ อ่า D แล้ว E F G เนี่ยปกติเลยนะคะ เราอาจจะดูว่า เอ๊ะ ภาพมันซับซ้อนหรือเปล่า ไม่ซับซ้อนนะ แค่ A B C มันเหมือนมีการมีแรงดัน แล้วก็มีมีการโค้งงอแค่นั้นเองนะคะ แต่การเรียงคือปกติ ต่อไปนะคะ ภาพนี้ ภาพนี้อาจจะซับซ้อนนิดนึงนะคะ ภาพนี้นะคะ จะเห็นว่าไอ้ตรงนี้สีน้ำเงิน แล้วก็สูงขึ้นไปเรื่อยๆ อันนี้ก็มีการเรียงลำดับชั้นตามปกติ อันนี้ก็จะเก่ากว่าใช่ไหม ส่วนข้างบนอันนี้ก็จะใหม่สุด แต่สิ่งที่จะต้องดูว่า เอ๊ะ สรุปอะไรเกิดก่อน ก็คือข้างใต้น้ำเงินเนี่ยมันมีหินชีส เพราะฉะนั้นหินชีสเก่าที่สุดนะคะ หินชีสเป็นหินพื้น หินพื้น เห็นไหมนี่หินชีส หินชีสเนี่ย หินชีสสีเขียวๆน่ะ เป็นหินพื้น แสดงว่าภาพนี้หินชีสเก่าที่สุด อะไรเก่ารองลงมาจะต้องเป็นแกรนิตนะคะ เป็นอันดับสอง ทำไมล่ะ เพราะแกรนิตเหมือนกับเป็นหินอัคนีที่แทรกดันขึ้นมา ดันขึ้นมา เห็นไหม มันมีการแทรกดันขึ้นมานะคะ พอแทรกดันขึ้นมาแล้วก็เหมือนเอ่อหินตรงดอกจันเนี่ย สีน้ำเงินเฉียงๆตรงเนี้ยมาปิดทับแกรนิตอีกทีนะ ปิดทับแกรนิตอีกที อ่ะ เดี๋ยวครูจะเรียงให้อีกรอบ สรุปชีสคือเก่าที่สุด รองลงมาเป็นแกรนิต ถัดมาถึงค่อยเป็นสีน้ำเงินตรงนี้ แล้วก็ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปก็ยิ่งใหม่ขึ้นเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็เป็นการลำดับชั้นหินของภาพนี้จากเก่าไปใหม่นะคะ ส่วนภาพนี้ล่ะ ส่วนภาพนี้ก็ข้างล่างก็จะต้องเก่าสุด ถึงแม้ข้างล่างจะเอียงก็พอเห็นเนาะว่า Q นะคะ เก่าที่สุดนะคะ ต่อมาเป็น O O มันปิดทับ Q ใช่ไหม แล้วก็เป็น N นะคะ แล้วก็เป็น M แล้วก็เป็น L ยังไม่เป็น H นะคะ เพราะมีอะไรตัดผ่านแทรกมาก่อนก็คือ P แล้วก็เป็น P นะคะ P แล้ว P ก็มาถึงนี่ใช่ไหม แล้วค่อยเป็น H มาปิดทับนะคะ H แล้วก็อะไรต่อ แล้วก็ I แล้วก็ J แล้วก็ K K ก็คือหินที่ใหม่ที่สุดนะคะ ในการลำดับชั้นหิน อ่า ดูภาพนี้นะคะ ภาพสุดท้ายท้ายสุดแล้วนะคะ อันนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เนี่ยก็เรียงไปอย่างนี้เนาะ แต่สิ่งที่จะทำให้งุนงงมากก็คือ A B C A B C แทนหินอัคนีที่ตัดแทรกผ่าน แต่เราจะดูยังไงว่า A B C อันไหนก่อน อันไหนหลัง วิธีการดูนะคะ วิธีการดู A B C เนี่ย ทุกอันเนี่ย ตัดผ่านขึ้นมาที่ชั้นสี่หมด เพราะฉะนั้นเราจะดูยังไงอีก เอ๊ะ มันตัดขึ้นมาที่ชั้นสี่หมด วิธีการดูก็คือ B ตัดผ่าน A เห็นไหมคะ B ตัดผ่าน A แสดงว่า B มันตัดผ่าน A ก็คือ B ต้องใหม่กว่า มันถึงจะตัดผ่าน A ได้ งงไหม แสดงว่า A น่ะมันมันมันอยู่มาก่อนน่ะ มันถึงทำให้ B ตัดผ่านตัวมันออกไปได้ ถ้าตอนแรกยังไม่มี A มี B ก่อน แน่นอนว่า A ต้องทับ B แต่ภาพนี้ไม่ใช่นะคะ ลักษณะก็เป็น B B ตัดผ่านแล้วก็ทับ A เพราะฉะนั้น A จะเก่ากว่า B นะคะ B จะใหม่กว่า A แล้วอะไรใหม่กว่า B ดูนะคะ มีการตัดผ่าน B ก็คือ C จะใหม่กว่า B นี่ก็คือสัญลักษณ์แล้วก็ลักษณะการดูภาพต่างๆเนาะ เผื่อเอาไปใช้ในการทำข้อสอบนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เรื่องการลำดับชั้นหินก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าถ้าไม่เข้าใจอะไรยังไงก็ย้อนกลับดูเนาะ กลับดูคลิปวิดีโอ ปรับความเร็วให้พอเหมาะนะคะ แล้วก็ค่อยๆอ่านค่อยๆดูไปนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ